สวัสดีตอนสายๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาตรงนี้สายแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ พอดีไปทำกับข้าวกลับมานะคะทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ กลับมาก็ มาเอาบรรยากาศเหมือนเดิมนะคะ ยังฝนยังตกอยู่วันนี้ยังฝนยังไม่หยุดนะคะ มาชมบรรยากาศตอนสายๆอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนเหมือนคลิปเมื่อตอนเช้าเลยนะคะ เพราะว่า ฝนยังตกไม่หยุดนะคะ ฝนยังตกไม่หยุดและอากาศก็ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝน แล้วก็ลมก็ไม่มีด้วย แสงแดดไม่มีวันนี้น่ะ ดูท้องฟ้าก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆดูท้องฟ้า ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะคะ ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอก เมฆหมอกที่ ที่กำลังปกปกคลุมอยู่ หุบเขาแห่งนี้นะคะ บ้านครูพัฒน์อยู่เขาเรียกยังไง เรียกอยู่หุบเขาก็ไม่เชิง แต่อ้อมกอดดีกว่า อ้อมกอดภูเขาดีกว่านะคะ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบ บ้านครูพัฒน์ก็จะอยู่ที่สูงๆนะคะ ไม่ไม่ได้อยู่ที่ต่ำ อยู่ที่สูง ก็ความสูงก็คงจะพอประมาณกับ ภูเขาลูกนั้นนะคะ ภูเขาลูกนั้น แต่ภูเขาลูกนั้นจะสูงไปสักนิดอ่าน่าจะสูงไปสักประมาณห้าสิบเมตร แต่ตรงนี้ก็สูงสักประมาณครึ่งภูเขานะคะ ครึ่งภูเขาลูกลูกที่เห็นข้างหน้านะคะ บ้านครูพัฒน์จะอยู่ที่สูงแบบนี้นะคะ ก็ฝากเขาฝากเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจและเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียว เอฟ ซี ที พี เนี่ย <coughs> ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ไม่ด่าไม่ทะเลาะกับใครนะ เน้นให้กำลังใจอย่างเดียว เน้นให้กำลังใจและเป็นกำลังใจลุงช่างและป้าสวนผักอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไปต่อล้อต่อเถียงหรือทะเลาะอะไรกับใครนะ เพราะว่าเราเราไม่ใช่สายฟาดเนาะเราก็อันนี้เราก็ให้สายฟาดเขาดำเนินการแบบนั้นไป เราก็เป็นสายสนับสนุนแล้วก็สาย เขาเรียกว่าสายสนับสนุนสายให้กำลังใจดีกว่านะคะ พวกเราที่มาชมคลิปครูพัฒน์ ก็คงจะเป็นสายเดียวกันหรือว่าก็คงจะเป็นสาย เอฟ ซี ที พี นี่แหละ หรือเป็นสายกินสายเที่ยวสายธรรมะ แต่เชื่อว่าสายธรรมะก็เป็นสาย เอฟ ซี ที พี เหมือนกันนะคะ สายเกษตรด้วยนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี ที พี ด้วย ก็คงจะมีมากมีน้อยเราไม่รู้นะคะ แต่ทุกคนก็ให้กำลังใจครูพัฒน์เหมือนเดิมนะคะ เราอย่าเพิ่งรังเกียจกัน เราอย่าเพิ่งเราก็อย่าไปรังเกียจกัน เราก็อย่าไป อย่าไป ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราคือเราคือใช้สิทธิ์ของตัวเอง เราจะรักใครชอบใคร มันเป็นเรื่องของแต่ละคนนะคะ ครูพัฒน์ชอบครูพัฒน์ เห็นอกเห็นใจ และก็เป็นกำลังใจลุงช่างป้าสวนผักทุกคนก็อย่ามารังเกียจครูพัฒน์นะคะเพราะครูพัฒน์เป็นคนที่ใจดีมากๆรักทุกคนได้ขนาดคนไม่ดีครูพัฒน์ยังให้ความเห็นอกเห็นใจว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขาหรือเปล่าครูพัฒน์ก็จะคิดแบบนี้ก่อนนะคะไม่ได้ไม่ได้ไปรังเกียจใครหรอกก็ใครๆก็อย่ามารังเกียจครูพัฒน์ว่าอย่าไปด่าครูพัฒน์ว่าครูครูพัฒน์เป็นคนโง่อย่างนั้นอย่างนี้ อ่า ชอบเอ่อให้กำลังใจ ฆาตกรอะไรแบบนี้อย่าพูดแบบนี้นะคะทุกคนคนเรามีสิทธิ์ที่จะรักใครชอบใครมีสิทธิ์ที่จะให้กำลังใจก็ได้ ก็อย่าไปรังเกียจครูพัฒน์ก็แล้วกันเพราะครูพัฒน์เป็นคนที่ชอบให้กำลังใจคน <coughs> เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่แล้ว ครูพัฒน์จะเป็นแบบนี้นะคะก็เราก็อย่าไปโกรธกันก็แล้วกันเนาะ สิ่งไหนที่ครูพัฒน์ทำท่านไม่ถูกใจก็เราถือซะว่าเรา เราคนเราไม่มีใคร ชอบอะไรที่เหมือนกันต่างคนต่างคิดต่างคนต่างชอบต่างคนต่างมีชีวิตที่เป็นของตัวเองเนาะ <coughs> ในฐานะครูพัฒน์ครูพัฒน์เป็น fc.Tp นะคะ fc.Tp สายสีเขียวครูพัฒน์ก็จะ เน้นให้กำลังใจนะคะ แต่คนที่ด่าด่าลุงช่างป้าสวนผักที่ไม่มีเหตุผลครูพัฒน์ก็ไม่สามารถที่จะรักลงเหมือนกันนะคะไม่รักลงแต่ที่เป็น เอฟ ซี ที่เข้าไปให้กำลังใจพวกเขาเหล่านั้นเราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้เพราะเราไม่ได้ด่าแต่ แต่เราก็อยู่ต่างคนต่างอยู่กันแล้วกันนะคะแต่ที่เป็นเพื่อนเราอาจจะไม่ถูกใจอะไรนิดๆหน่อยๆก็อย่าเพิ่งรังเกียจครูพัฒน์กันแล้วกันนะคะเราก็อย่ามารังเกียจกันถือว่าเราเราเป็นคนให้ให้นึกซะว่าว่าคนที่ให้กำลังใจลุงช่างป้าสวนผัก คนที่คอยเป็นกำลังใจให้ คือคนที่เป็นบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเราก็เป็นผู้น้อยใจดีที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ สนับสนุนสินค้าบ้างแล้วก็ อะไร ให้กำลังใจไปชมคลิปย้อนหลังโดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะก็ถือว่าเราก็เป็นผู้น้อยใจดีเหมือนกันทุกคนมีค่าเท่ากันทุกคนมี มี มีความรู้สึกคล้ายๆกันนะมีความเมตตาสงสารนะคะผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายเขาก็มีทรัพย์สินมากมายเขาก็พอจะ support ตรงนั้นได้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ยังคอยเป็นกำลังใจ ให้ให้ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะทุกท่าน ทุกท่านเป็นบุคคลที่ที่มีความหมายสำหรับลุงลุงลุงป้ามากๆนะคะเพราะว่า ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเหล่านั้นลุงป้าจะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ไหมนะคะคนเรา ในเมื่อมีผู้ใหญ่ใจดีก็มีผู้น้อยใจดีคอยเป็นกำลังใจเป็นลูกขุนเป็นเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ให้กำลังใจช่วยๆกันนะคะ แต่ในความโชคร้ายมันก็มีโชคดีแหละ ถือว่าทุกวันนี้ลุงช่างป้าสวนผักก็ถือว่าโชคดี เพราะว่ายังมีคนที่รักมากนะคะ คนเรามีคนรักมากก็มีคนเกลียดมากเช่นกัน มีคนเกลียดมากๆแล้วก็ ก็อย่างว่าแหละนะ ทำให้เราไม่สบายใจ เราก็ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจคนเกลียดนะคะ เขาบอกว่าคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ มันก็มีทั้งคนรักคนชัง ถ้าคนไหนที่ชังเราก็ไม่ต้องเข้าไปฟังนะ ลุงช่าง ป้าสวนผัก คนไหนที่เกลียดเรา เราก็ไม่ต้องไปฟังเขา เราฟังในสิ่งที่ดีๆ ที่ให้บำรุงหัวใจเรา ให้เราได้มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปได้นะคะ เพราะว่าเขาพูดเขาก็ไม่ได้อะไรหรอก เขาก็เขาได้ยอดวิว เขาได้เงินได้ทองจากตรงนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ก็ขอให้ลุงและป้าก็อนุโมทนาสาธุไปด้วย ถือว่าขอส่วนบุญส่วนกุศลนั้นกลับคืนมาหาลุงช่างป้าสวนผัก เพราะว่าเขาด่าลุงช่างเขาได้ตังค์ แต่ส่วนบุญที่คุณลุงลุงกับป้าให้เขาก็คือได้บุญมา ก็ขอให้ลุงและป้ามีความสุข แบบนั้นก็ได้เนาะ แบบนั้นก็ดี <coughs> เราจะได้สบายใจ เราจะได้ไม่ต้องเครียด ไม่คิดมากด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คุยซะยาวเหมือนกันนะคะ ก็ฝากทุกท่านมาเป็นกำลังใจกับครูพัฒน์นะคะ ภัทรสร สตอรี่ ขอบคุณทุกครั้งนะคะ ที่ทุกๆคนมาให้กำลังใจมาเพิ่มยอดไลค์ยอดวิวให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกันแล้วกันนะคะ ขอฝากทุกท่าน เอ่อสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม ที พี สกินเซรั่ม ครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า และสบู่ฮันนี่โซฟนะคะ ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปริจิตรคอกลม และคอปกแขนสั้นและแขนยาวนะคะ หรือจะเป็น อ่า สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ก็ท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับก็สั่งเข้าไปที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก นะคะ ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ ทุกท่านก็ขอให้ทุกคนจงมีความสุขในอีกวันหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันแม่นะคะ วันแม่ของ ของทุกคน ทุกคนก็คือเป็นแม่ เราก็คือแม่ ทุกคนในประเทศนี้ เราจะนับวันนี้เป็นวันแม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีมีความสุขกับวันแม่นะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และก็มีพลานามัยที่ดีและสมบูรณ์นะคะ จงมีอายุวรรณะสุขภละนะคะ ทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ